พ่อแม่พี่น้องเศรษฐีชาวไร่อ้อยโอ้โหผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วต้องหยุดเบิงเด้อสำหรับคลิปนี้เท่านั้นซ่อมฟรี1 ปีเต็มโอ้โหออกรถมือนี่ซ่อมฟรีตลอดนะฮะเมื่อนี้ก็เห็นเป็นหน้าไร่อ้อยกำลังเป็นเศรษฐีกันแล้วเก็บเกี่ยวกันหรือยังนี่สำหรับผมนี่กำลังสิเก็บเกี่ยวได้นี่พุ่นน่ะด้านหลังไร่อ้อยเต็มไปเบิดอ้าวเอารถมานำเสนอพ่อแม่พี่น้องเศรษฐีชาวไร่อ้อยทั้งหลายหยุดเบิงคลิปนี้และเอาคันนี้ไปซะ Isuzu D-Max 1.9 LDA Highlander เลขไม่หมื่นเดียว โอ้ย คือหน่อยแท้ ประหยัดกว่าป้ายแดงไป 200,000ป้ายแดงราคา899,000 บาท โอ้ยังบ่รวมลงเล่มจดทะเบียนภาษีอ๋อแต่ของผม 665,000 บาท โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเหลือเงิน 200,000นี่เอาไปซื้อปุ๋ยไส้อ้อยได้พร้อมเนี่ยทำเป็นผมนี่ ติดต่อเสียแบ่งอย่าลืมนะครับผมซ่อมฟรี1 ปีเต็มช่องทางการติดต่ออยู่ที่หน้าโปรไฟล์มาเอาคันนี้ไปเลย เสียแบงจันให้ไป